กันต่อนะครับ โอเคนะครับ ผมมาทดสอบกับ mobile นะครับ เครื่อง ICOM อ่า ไอ ซี วี แปดพันห้าร้อย นะครับนะครับ แต่ไมค์มันเป็นของ ที วาย ที นะครับ มันเป็นรุ่นรุ่นเทียบกันตรงกันนะครับพอดีไมค์ตัวนี้มันเสียนะครับ โอเค ผมตั้งแล้วนะครับ ผมอ่าผมขออนุญาตวัดตัวของ power ก่อนนะครับ ก็คือตัวของวัตต์ก่อนนะครับ ขออนุญาตขึ้นไปก่อนนะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับ เลื่อนไปตำแหน่งวัตต์นะครับ ตรงนี้ตั้งไว้ตั้งค่าที่ สองร้อย วัตต์นะครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที
สักครู่นะครับ ตั้งค่าไว้ที่ สองร้อย วัตต์นะครับ แล้วตอนนี้ไปที่ตัว power ก็คือวัดวัตต์นะครับ โอเค volume ตัวนี้ผมตั้งไว้แล้วนะครับ ตัวสีแดงเนี้ยเพื่อตั้งค่าคอเพื่อจะวัด เอส ดับเบิลยู อาร์ นะครับนะ ตั้งเรียบร้อยนะครับ โอเค ผมกดคีย์นะครับว่าวัตต์ออกเท่าไหร่นะครับ กดคีย์ครับปึ้มครับ อยู่ที่ประมาณตีสักนิดหน่อยนะสักครู่นะครับ ประมาณ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวผมกด เอส ดับเบิลยู อาร์ ลงมานะครับ ว่าตัวนี้ว่าเสาตัวเนี้ยกับ mobile เนี่ยจะลงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ ตั้งไว้ค่าไปที่ สองร้อย นะครับ ตัว เอส ดับเบิลยู อาร์ ตั้งนะครับ ตรงนี้อยู่อยู่ที่ forward อยู่ที่ตรงกลางนะครับ ตัวปุ่มสีแดงตั้งแล้วนะครับ เพื่อเพื่อให้มันได้ค่าคอนะครับ calibrate ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อจะกด เอส ดับเบิลยู อาร์ นะครับ โอเคนะครับ ผมตั้งอยู่ที่ช่อง ห้าสิบแปด นะครับ ผมกดคีย์นะครับ ดูนะครับ ตึมครับ นะ เข็มกระดิกมันที่นิดนึงนะครับ หนึ่งต่อหนึ่งจุดหนึ่งนะครับ นะ โอเคนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ โอเค นะครับ ถือว่าเสาตัวนี้นะครับ ทั้ง handy แล้วก็ mobile นะครับ เป็นยากิ สี่ อี นะครับ แต่ผมต้องวางท่านี้นะครับ ถ้าผมบิดมาให้เป็นท่าตั้งไม่ออกครับ ส่งไม่ออกครับ เอส ดับเบิลยู อาร์ ขึ้นประมาณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ถ้าเป็นท่านี้เหมือนเสาอากาศทีวีบ้านเราเลยครับ เหมือนเราพุ่งแบบนี้เลยครับ พุ่งพุ่งไปแบบนี้แหละครับนะ นอนแบบนี้พอดีผมชั่วคราวนะครับนะ ชั่วคราวนะครับนะ อ่ะกดคีย์ทีครับ ดู เอส ดับเบิลยู อาร์ ขึ้นเท่าไหร่ครับ ตึงครับ ขึ้นมานิดนึงครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ ไม่กระดิกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปดูว่ามันจะ reflect ลงเครื่องหรือเปล่านะครับ โอเค ผมขออนุญาตวางไมค์ก่อนนะครับ ปึ๊บ ดันขึ้นไปที่ power นะครับ นะครับ กดคีย์ครับ อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ อ่ากด reflect ครับ โทษทีนะครับ มือไม่ อ่ากดคีย์ครับ ให้คีย์ขึ้นครับ ให้วัตต์ขึ้นครับ โอเค ผมกด reflect ครับ ว่าลงเครื่องไหม โอเค แทบจะไม่ลงเครื่องแล้วนะครับ ถือว่าทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ ไม่ลงเครื่องนะครับนะผมกดคีย์ไม่ได้ปล่อยนะ โอเค ผมปล่อยครับ อ่ากดคีย์ดูครับว่า reflect ไหม ไม่มีย้อนกลับมาหาเครื่องนะครับ ถือว่ายากิ สี่ อี ทดสอบได้นะครับ พอดีว่านะครับ เราเวลาเราทำสายนะครับ จุดสำคัญนะครับ จุดขั้วจุดต่อพวกนี้นะครับ จุดต่อของตัวนี้ จุดต่อของตัวนี้นะครับ ห้ามหลวมนะครับ ถ้าหลวม เอส ดับเบิลยู อาร์ วิ่งขึ้นกระจายครับ นะเลย หนึ่งจุดห้า แน่นอนนะครับ เพราะแรกผมวัดเท่าไหร่ก็ไม่ลงที อ๋อ ไปขยับขั้วขยับสายมาครับ หายครับนะครับ เอส ดับเบิลยู อาร์ ลงนะครับนะครับ ตัวยากิตัวนี้นะครับ ผมวางไปขอบหน้าต่างนะ เมื่อกี้ผมก็ทดสอบกับชมรมมังกรประเชไปแล้วนะครับ อ่ายังไม่ติดตั้งไม่เสร็จนะ แค่มาวางก่อนไม่มีที่วาง เพื่อให้สัญญาณมันพุ่งไปด้านนอกนะครับนะ จะได้จะได้ไกลขึ้นนะครับนะ นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมโอเคเดี๋ยวผมกดเปิดที่คอก่อนนะครับ ที เอส วี อาร์ หน่อยก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดช่องยี่สิบเจ็ดนะครับดูซิว่ามันมี คนใช้ไหม นะครับ ได้ยินใครไหมหูเราตึงหรือเปล่านะครับนะ โอเคนะครับโอเคต้องไม่มีใครใช้นะครับตอนนี้ สงสัยยังไม่ได้ขึ้นความถี่กันมานะครับ โอเคสงสัยยังไม่มีขึ้นความถี่ครับช่อง กู้ภัยสิครับ นะครับ นะครับยังไม่มีขึ้นความถี่มาครับช่วงนี้ช่วงเย็นอยู่ยังไม่มีใครคุยกัน สมาชิกจะไม่มีใครคุยนะครับถือว่ายากิ สี่ อี นะครับนะครับที่ผมทำนะครับจากตัวอุปกรณ์เก่าๆนะครับ ดี ไอ วาย ทำนะครับอันนี้ก็เป็นด้ามไม้กวาดนะครับอันนี้ก็เป็นเศษอลูมิเนียมเก่าๆที่มาทำนะครับถือว่าเอ่อค่อนข้างดีนะครับถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ของผมให้ไม่ถึงยังยังไม่ถือว่าดีที่สุดนะครับเพราะไม่มีใครทำอะไรได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็ประมาณสักตีสักประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับดีใจแล้วครับที่ เอส ดับเบิลยู อาร์ ลงได้ขนาดนี้ทั้ง Handy ทั้ง Mobile ในการวัดนะครับยากิ สี่ อี นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายทุกๆฝากติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเที่ยวก่อนแก่ครับ ทดสอบเสาสี่ยากิ สี่ อี ครับจากอุปกรณ์เก่าๆท่อเอ่อไม้ถูพื้นเก่าๆอลูมิเนียมเก่าๆนะครับไปแล้วครับสองสี่ห้าครับเมกะเฮิรตซ์ครับ